เหตุผลว่าทำไม ZEV ถึงแกร่งทนนาน เหล็กเบ้าคอนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ความหนา 3 มิลลิเมตร นะฮะซึ่งตัวนี้เป็นส่วนที่รับน้ำหนักในตอนขับขี่นะครับ ถ้าเหล็กมีความ บางนะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของการฉีกขาดของตัวเหล็กได้ ส่วนที่เชื่อมต่อนะครับก็คือเหล็กคานกลางนะครับ ก็มาเข้ากับตัวคอตัวนี้นะครับ ซึ่งความหนาของเหล็กเนี่ยก็คืออยู่ที่ 2.5 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาของตัวเหล็กตัว ตะเกียบชัสซีเนี่ยครับ ความหนาจะอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนะครับ เหล็กตัวนี้หนา 2.5 มิลนะครับ ก็มาเชื่อมเข้านะฮะ ก็คือจะทำให้รถเนี่ยนะครับ มีความ แข็งแรงมากๆนะฮะ ส่วนต่อไป นะครับ ก็คือในส่วนของเหล็กชัสซีนะครับนี่คือเหล็กชัสซี ชัสซีเนี่ยคือทำหน้าที่ในการ รองรับ น้ำหนักในการบรรทุกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่ง เราเป็นสามล้อแบบบรรทุกนะฮะ ถ้าลูกค้าไปบรรทุกหนักๆเนี่ยนะครับ ถ้าชัสซีเนี่ยไม่มีความแข็งแรงเพียงพอนะครับ ก็จะทำให้ตัว ชัสซีเนี่ยแอ่นบิดเบี้ยวนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับเรามาดูเหล็กชิ้นต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเหล็กคานกลางนะครับพูดง่ายๆคือเหล็กกระดูกงูเนาะที่เชื่อมต่อตั้งแต่คอพวงมาลัยนะครับ มาเชื่อมกับชุดตัวเหล็กชัสซีนะครับ ซึ่งตัวเหล็กตัวนี้นะครับ จะมีความหนาเนี่ยถึง 2.5 มิล นะฮะตัวเหล็กชัสซีเนี่ยนะครับ จะมีความหนาอยู่ที่ 2 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเหล็กชุดด้านหน้าเนี่ยจะไล่ลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่คอพวงมาลัยคือ 3 มิลนะครับ ไล่มาเหล็กที่เชื่อมคอเหล็กคานกระดูกงูนะครับ จะเป็น 2.5 มิลนะครับ แล้วก็มาเชื่อมกับตัวชัสซีเนี่ยที่มีความหนาประมาณ 2 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ที่บอกว่าทำไมเราถึงต้องเลือก ZEV นะครับสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกเนี่ยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเน้นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวเนี่ยตัวเหล็กเขาเรียกว่าเหล็กฝากระบะนะครับ
Wow.
ก็คือเหล็กด้านนี้ฝากระบะด้านข้างนี้นะครับ นะฮะจะมีความหนาเนี่ยเป็นเหล็กตีนไก่จะมีความหนา 1.1 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนเหล็ก ที่ดามฝากระบะนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวฝานี้นะครับ จะมีความหนาอยู่ที่ 0.8 มิลลิเมตรนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ พื้นกระบะนะฮะเป็นเหล็กตีนไก่เช่นกันนะครับ จะมีความหนาถึง 1.5 มิลลิเมตรเลยนะครับ อันนี้แหละนะฮะก็คือเหตุผลว่าทำไม ZEV นะครับ ถึงแข็งแรงทนทานใช้กันยาวนานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาทดลองขับขี่ได้ที่ ZEV Station ทุกสาขาได้นะครับ ทั้งสี่มุมเมืองรังสิตนะครับ ขอนแก่น พัทยา กาญจนบุรี เชียงใหม่ กบินทร์บุรีนะครับ เรามีอยู่ด้วยกัน 6 สาขาครับ สวัสดีครับ